สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เลยลาบปลาดุกครับ ลาบปลาดุกแซ่บๆแก้มลูกโดดครับนี่ โดดแบบเม็ดใหญ่ๆเลยกระเทียม ผักแก้มก็กะหล่ำครับถั่ว เอามาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลายครับแซ่บๆนำกันครับมา อืม อืม หวานหวานถั่วครับ อืม ตำเป็นตาแซ่บ อืม พูดไม่ค่อยเก่งแล้วครับถนัดกินอย่างเดียว ไม่รู้จะคุยอะไรนะครับพี่น้องครับ มีแต่ว่ามาแซ่บกันเด้อครับ แซ่บเบิดเนาะ พี่น้องได้อะไรกินกันเนาะครับ จริงๆอยากส้มตำครับวันนี้ ไปไปเจอปลาดุกครับ แม่ค้าก็ลาบปลาดุกให้ครับ เปลี่ยนเมนูทันทีเลยครับ อืม อย่างอื่นสุกคือหวาน พริกสุกคือเผ็ดครับพี่น้องครับ แปลกอยู่เดะเนาะ ทุกอย่างสุกหวาน แต่พริกสุกกลับเผ็ด ดิบก็เผ็ด สุกก็เผ็ดคือเก่า โอ้ เผ็ดครับพี่น้อง โอ้ กินไม่หมดนะครับ จานเบ้อเร่อเลยครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ติดตามรับชมคลิปนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ใครอยากมีผู้ติดตามเพิ่มนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ผมยินดีนะครับ ที่จะไปติดตามทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ